เขาบีบมาว่าขอความกามิกาเซ่ก็เลยอ่าก็ได้
หงุดหงิดกระทืบเลย
เผ็ดเผ็ดกระลงกะหรี่ก็เป็นมาหมด
พิมพ์นั่งถ่ายแบบ
โอ้
เออ
ชีวิตรักมีแฟนไหมปัจจุบันนี้อ่ะส่วนลูกสาวน่ะเป็นไงบ้างคนนี้
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่หวานก็ดีใจอีกหนึ่งวันเพราะว่าเราจะได้ใช้ชีวิตแบบเน็ตไอดอลกันจริงๆนะครับ
วันนี้เนี่ยเราจะกินแบบอาหารคลีนเที่ยวถ่ายรูปตู้สติ๊กเกอร์แล้วก็นั่งดื่มกาแฟที่คาเฟ่แล้วก็ถ่ายรูปที่คาเฟ่กัน
ซึ่งวันนี้หวานนัดน้องสาวสองคนมาที่รายการของเรานะคะนั่นก็คือน้องแซมมี่และน้องพิมนั่นเองเพราะเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยสองคนนี้ก็คือตานได้ อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับลูกสาวทั้งสองแล้วค่ะอ่ะแซมมี่แล้วก็พิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็เหมือนช่วงนี้แบบหลังจากที่เราทำงานมาอย่างหนักหน่วงแบบหลาย ๆ ปีติดต่อกันใช่ไหมก็อยู่ในช่วงแบบกลับมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
และที่ผ่านมาเนี่ยน้องพิมพ์รับงานมากี่เรื่องแล้วปีนี้
ปีนี้เนี่ยเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดเมียหลวงค่ะแล้วก็มีภาพยนตร์วัยอลวน
วัยอลวนเล่นกับใครเล่นกับใครครับ
แน็กชาลีค่ะ
เขาบีบมาว่าขอความกามิกาเซ่ก็เลยอ่ะก็ได้ได้เลย
ใกล้กันก็ยิ่งต้องกลั้นใจซ่อนไว้ทุกความไว้วัน
พูดถึงเมียหลวงดีกว่าแซ่บไหม
แซ่บมาก
นี่คือการพลิกบทบาทร้อนแรงของน้องพิมครั้งแรกเลยใช่ไหม
คนดีค่ะ
คนก็ต้องคิดว่ารีเมคทำไม
แต่พอเราอ่านบทเท่านั้นแหละเราก็แบบว่าเออมันไม่เหมือน
พอเป็นซีรีส์เนี่ยมันจะมีความละเอียดของตัวละครมากขึ้นเหตุผลอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เหตุผลของการแย่งผัวคนอื่นเนี่ยเหรอคะลูก
มันควรเป็นเหตุผลที่เราต้องฟังเหรอคะ
ไม่ใช่
แม่ถามนิดนึง
พี่ยอดบอกว่าซีนแรกที่เธอเข้าไปเธอก็ฟาดเลยใช่ไหม
ใช่ก็ฟาดกับเจนนิสเต็มที่เลยสิ่งแรกก็ไปถึงก็คือแบบกระทืบเลยกระทืบเลย
เขาทำอะไรหนูลูก
เขาก็แค่แบบแสดงอิทธิฤทธิ์หงุดหงิดกระทืบเลย คนดีค่ะ
คนดีค่ะ
เขาบอกว่าให้เป็นตัวเองเลย
พี่หวานพี่หวานเป็นยังไงบ้างคะอะไรเงี้ยก็คือเหมือนปกติเลยแต่ลับหลังก็คือแบบ
มันจะมีความแบบ
เรื่องนี้ก็คือแซ่บมากแต่ของคนนี้ที่เรายังไม่สามารถพูดได้อยากให้ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอน
พอเรื่องเรื่องดราม่าคนนี้เขายืนหนึ่งแล้วเผ็ดเผ็ดกระลงกะหรี่เขาเป็นมาหมด
ผ่านมาหมดแล้ว
ในละครนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะ
อ๋อโอเค อ่ะมากินข้าวก่อน อ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วอร่อยไหมครับโอ้กระถูวันนี้
ที่สุดค่ะ
ใช่ไหมแต่ฉันอยากรู้ว่าอย่างแซมอย่างเงี้ยก็คือหุ่นดีมาแต่ไหนแต่ไรเลยเนาะ
ก็มีขึ้นมีลงแต่ว่าเราก็จะแบบถ้าช่วงไหน
ตอนขึ้นก็คือขึ้นสุดเลยเนาะต้องให้อินเสิร์ตภาพตอนอ้วนปักให้ดูด้วย
ช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเรากำลังผอมอะเราจะผอมเก็บสต็อกไว้เผื่อวันหนึ่งที่แบบมันมีมือที่เราอยากจะกินแบบสุดๆอะพอมันขึ้นมามันก็จะขึ้นมาแต่ใน stage ที่มันยังผอมอยู่อะ
แล้วเราจะทำไงกับการเก็บความผอมในตรงนั้นไว้ยังไงอะ
ช่วงไหนที่เราแบบทานน้อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยพยายามควบคุมตรงนั้นไว้ให้น้ำหนักมันลงไปเรื่อย
แล้วตอนนี้น้ำหนักหนักสุดในชีวิตคือเท่าไหร่
ๆหกสิบ หกสิบสองประมาณเนี้ย
แแล้วพิมพ์หนักสุดกิโล
ห้าสิบแต่ว่าพิมเตี้ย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 ไงมันวัดกันไม่ได้อะนึกออกปะ
ตั้งแต่สมัยที่เล่นพรหมพิศวาสตอนนั้นพิมมาอ้วนเหมือนกันเป็นช่วงที่แบบกำลังโตละเมิด
พีคพีค
อยู่ดีๆก็เป็นคนที่อึบมากๆคนก็จะคิดว่าแบบเป็นคนมีนมแต่ไม่ใช่อ้วนอ้วน
เออ
ที่มาผอมตอนโควิดคนพบว่าตัวเองอะถ้านอนเยอะอะจะผอมลง
ของของพิมพ์
อ่ะแล้วของแซมมีวิธีการควบคุมน้ำหนักยังไง
เลือกกินให้มันมีเวลาย่อยมากขึ้นนะพอตื่นขึ้นมาน้ำหนักน้ำหนักจะลงมาลงเลย
แซมวันนี้คือน้ำหนักขึ้นง่ายลงง่ายของพี่คือขึ้นง่ายสุดแต่ลงไม่ลงเลย
อ๋อ พิมก็ลงยากเพราะว่าตอนที่ไม่กินก็ไม่ลงนอนอย่างเดียวต้องนอนจริง
อืม
พอเล็กๆน้อยๆนะคะกับเคล็ดลับตรงนี้แต่เดี๋ยวเราพาสองสาวไปคาเฟ่ดีกว่าค่ะแล้วก็พาไปดูเทคนิคการถ่ายรูปเน็ตไอดอลสาวอย่างน้องพิมพ์
ต้องเรียนรู้จากน้องพิม
ใช่แต่ถ้าต้องการความแซ่บในการโพสต์ต้องมาทางคนนี้
เอ
ซึ่งเราจะต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างไปค่ะ
อ
แล้วตอนนี้นะคะเราสามคนก็อยู่ที่
ร้าน Daddy and the Master Academy ค่ะ
ซึ่งน้องพิมพ์เป็นเพื่อนกับทางพีอาร์ที่นี่ด้วยหลังจากที่เราคุยเรื่องความสวยความงามไปแล้วอุ้ยมีเค้กน่ารัก
โอ้ยน่ารักอันนี้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคนทำงานไหมคะ
งั้นแม่ถามเจ้ไปก่อน
อ่ะอ่ะถามเจ๊ก่อนมาโบ้ยว่ะ แล้วเป็นไงบ้างชีวิตรักเป็นไงบ้างชีวิตรักมีแฟนไหมปัจจุบันนี้
ยังไม่เรียกว่าแฟน
อ๋อเรียกว่าอะไรคะ
เรียกว่า คนที่หวังดีต่อกัน
เออ
support กันและกันได้ด
ให้กำลังีใจในวันที่เราเหนื่อยล้า
เออ
ก็คือ happy ดี
ก็ happy ดีคือจะบอกว่าแบบไม่มีเลยไม่ได้แบบคุยกับใครเลยอะไรเงี้ยใช่
ก็เป็นไปไม่ได้เพราะเราสวยเท่านี้เนอะห่อห่อมากด้วย
เพราะเราก็สวยมากที่สุดที่สุดที่สุด
อ่ะส่วนลูกสาวล่ะเป็นไงบ้างคนนี้โสดสนิทจิตใส่หน้าตลอด
เป็นคนโชคดีที่มีเพื่อนถ่ายรูปเก่งแล้วเวลาถ่ายอ่ะได้
อ่า
feel แฟนหมดเลยอ่ะ
ถ่าย
คนก็เลยเข้าใจว่าพิมมีแฟน
คิดว่าแฟนถ่ายรูปให้
บอกอีกทีนึงค่ะ
ค่ะเพื่อนค่ะติดตามในจีค่ะชื่อมาร์โก้นะคะถ่ายรูปดีมากแล้วทำให้ทุกคนเข้าใจผิดทั้งประเทศว่ามีแฟนแล้วนะคะ
ซึ่งจริงๆแล้วพิมพ์
ไม่มีค่ะแต่ว่าก็มีเข้ามาบ้าง
แล้วคือเปิดใจอยู่ไหมคะตอน
ไม่ใช่เปิดใจตอนนี้เปิดว่า
หรือว่าเราแบบสเปคสูงปะ
ไม่อะแต่ว่าสิ่งที่เรามองหาเรายังไม่เจออะ
และจริงพิมพ์ชอบผู้ชายแบบไหน
เป็นคนแบบ ชอบคนอบอุ่น
มึงก็ไปซื้อไมโครเวฟสิ
มากๆ
มึงซื้อที่ทำน้ำร้อนเอาละกันง่ายกว่า
ชอบแบบคนแบบไม่เจ้าชู้จะหาจากไหนไม่เจ้าชู้อ่ะ
มันก็คงมีแหละแต่ไม่รู้ว่าจะเราจะเจอเมื่อไหร่
เออใช่เราต้องบอกตรงๆเลยว่าพออายุเท่านี้มันหาแฟนยากมากจริง
มันยากขึ้นเรื่อยๆนะ
แล้วมาตรฐานเราก็จะลงแบบลงมาเรื่อยๆจากที่เคยตั้งเอาไว้แบบสิบข้อตอนนี้คือขอแค่ข้อเดียวให้ตรงก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ย
จากที่เคยตั้งจากที่เคยตั้งไว้สิบข้อ ก็แล้วใช่ไหม
อยากให้พิมพ์แนะนำการถ่ายรูปเวลาถ้าสมมติอยู่ตรงเนี้ยพิมพ์จะถ่ายไงให้ดูสดใสซาบซ่านในสไตล์ของพิมพ์
คือพิมคิดว่ามันแบบมันมันแล้วแต่สไตล์ของคนนะแต่ของพิมแบบพิมชอบภาพที่มันมินิมอลหน่อยเพราะฉะนั้นพิมจะเลือกตรงที่ที่มันแบบไม่ได้มีลายเยอะแต่ว่าชอบตรงที่ที่แดดมันเข้าอะไร
อ่า อ่ะงั้นลองดูหน่อย
นั่งอยู่ในจุดที่มีแดดเข้าหน้าชอบอะไรมีฟาดหน้านิดนึงอะ
นั่งที่เดียวกันเลยค่ะ
ต้องเรียกที่เดียวกันเลยแล้วก็แบบ copy paste copy paste
พิมพ์เริ่มสอนพี่แซมเร็ว
พี่ต้องทำยังไงวะ
โอ้โห
ถ้าสไตล์แซม
ถ้าสไตล์เป้จะเป็นยังไง
แซมจะโพสยังไงตอนนี้
ถ้าสไตล์หนูเหรอ
เออ
สิ่งเดียวที่ผิดคือหนูตอนเนี้ย
เออ
ดูสิดูสิคะเน็ตไอดอลหนูจริง
อาจจะปรับนิดนึงใช่
เขาก็ไม่ได้แย่นะเขาก็ไม่ได้แย่นะ
จิ้งจกทักแล้ว
คือแบบตูดแบบ
และที่สำคัญนะคะหลังจากที่เราถ่ายรูปแบบนี้น่ารักน่ารักโดยมีช่างภาพไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปถ่ายตู้สติ๊กเกอร์ย้อนวัยกันสักนิดนึง
นี่คุณแม่ต้องไปใส่แอปใส่แอปใส่แอปอีกทีไหมอะคะ
ไม่ต้องแล้วค่ะเหนื่อย ไม่ต้อง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นสิ่งใดก็คือพี่พิมนั่งถ่ายแบบ
เน็ตไอดอลซ้อนเน็ตไอดอลครับพี่
คือน้ำตาไหลแล้วค่ะเพราะว่าสู้แสง
โอ้ ได้อีกค่ะ
ตอนนี้เรามาถ่ายสติกเกอร์กันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้อบอุ่นมาก
ย้อนวัยอันควรย้อนวัยอันควร
แต่ย้อนไม่ไกลมากหรอก มาแล้ว
อ่า ให้คุณผู้ชมดูนะคะหน้าหวานเนี่ยไม่ได้ผ่านการเข้าแอปใดๆก็ไม่ตายเด็กๆนะคะ
แต่คำถามคือพิมพ์มองอะไร
อ่ะก็เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็เราก็มาสนุกสนานแล้วก็มาคุยกับน้องๆให้หายคิดถึงกันบ้างเพราะว่าปีนี้รับรองค่ะว่าสองสาวนี้ก็คือแซ่บสนั่นจอทีวีแน่นอนแล้วนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจน้องๆด้วยอ่ะมีอะไรจะขายของไหมคะมีกิจการอะไรอ่ะขายของเร็วขายของเร็ว
อ่ะเหลือของพี่ก่อนแล้วกัน แซมมี่คาเวลใน ไอ จี เข้าไปติดตามกันได้ฝากกุนเชียงแม่น้อยนะคะก็สั่งมาได้ค่ะ
ค่ะ อ้าวเธอมีปลาร้าด้วยนี่
ไม่ได้ทำแล้ว
เอา
นางก็จะมีแบบว่าเมนูต่างๆที่นางอยากทำอะไรเงี้ยแล้วก็
เป็น special order โอเค
ใช่แล้วก็ออเดอร์มาแล้วก็จะทำก็ต้องติดตามกันก็ไปกด
อ่าไปก่อน
follow กันได้ในที่แม่น้อยคิทเช่นค่ะแล้วก็สำหรับผลงานปีนี้นะคะก็แน่นอนเนี่ยคาดว่าปีนี้น่าจะได้ดูภาพยนตร์ที่ถ่ายไว้แล้วกับลูกสาวพี่หวานอีกคนนึงคือดิวอริสราปีนี้ก็จะมีผลงานใหม่ที่ท้าทายและน่าตื่นเต้นฝากให้ติดตามกัน
อยากเวอร์
ลูกพิมพ์ลูกพิมพ์ลูกพิมพ์
ค่ะค่ะก็ขอ ฝาก ไอ จี แล้วกันนะคะพิมประภาจุดพีค่ะแล้วก็มีละครนะคะ
เออ โอเค
ชื่อเรื่องเมียหลวงนะคะ แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องวัยอลวนห้านะกิจการด้วยได้ไหมอะ
เออ
ขายของอะเออเป็นกางเกงยีนค่ะชอบใส่กางเกงยีนนะคะก็ Untitled
กางเกงยีนทรงกางเกงยีนเขาทรงสวยมากแต่ฉันไม่มีไซส์
ก็คือสูงแปดสูงร้อยแปดสิบ
ใช
ก็ต้อง untitled dot bkk นะคะ
่
อืม
แล้วก็เอ่ออีกร้านหนึ่งเป็นแบบว่าแฟชั่น
ใช่
ก็จะเป็นพัสลา Official ค่ะก็ฝากด้วย
อืมแล้วก็ที่สำคัญ YouTube พิมพ์นิยมคือสิบล้านวิว ก็คือ
มายอ
ฝากด้วยแล้วกันก็พวกเราวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะก็ชอบใครพวกเราก็ไปสนับสนุนในพวกเราด้วยแล้วกันนะคะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย